บอกแล้วไง คนอย่างโซบีน่ะ อยากเที่ยวก็ต้องได้เที่ยว ตัวเองอยากทำงานก็ทำงานไปคนเดียวสิ เขามาเที่ยวคนเดียวก็ได้ เขาบอกว่าเกิดมาชาติหนึ่งเนี่ย ขอให้ได้มาไหว้พระธาตุที่ Nakhon Si Thammarat สักครั้ง โชคดีจังเลยเรา
เจ้าพระคุณ ขอให้ลูกหมดหนี้สิน ขอให้สวย ขอให้รวย ขอให้ลูกมีคู่ดีๆ คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง คิดอะไรก็ขอให้สมหวังทุกประการเถิดเพียง
โอ้ยอธิษฐานดังไปถึงประตูวัดเลยนะ เอ้า น้องโซบี มาเที่ยวเหรอครับ
มาไหว้พระนะคะ ใช่พี่ฟรินที่เล่นหนังหรือเปล่าคะ โอ้โห แอคเลยอะ
ใช่แล้วค่ะ <laughs> หุยกับพี่ฟีนเราอยู่กันที่นี่ค่ะเราสองคนเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ค่ะ อื
ค่ะ
ม
น้องโซบีรู้ไหมวัดเนี้ยนะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ากับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เคยเสด็จพระราชดำเนินมาที่นี่พร้อมกัน
พี่นี่รู้เยอะดีจังเลยนะคะ น่านับถือจังเลย
อ้าวก็พี่คนที่นี่ ถ้าอยากไปเที่ยวต่อเดี๋ยวพี่พาไป เป็นไกด์ให้ไม่คิดตังค์ฟรีนะ
จะดีเหรอคะ พี่ว่างมากเหรอคะ
ว่างไม่มาก แต่พี่ก็อยากทำความดีเพื่อบ้านเกิด
ขี้โม้จริงๆเลยนะพี่ฟิน
โอ้โห
แต่ก่อนที่จะไปเที่ยวหุยว่าตอนนี้เราไปเขียนภาพพระบทกันดีกว่าค่ะ
เขาเขียนกันช่วงนี้เหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ งั้นไปกันเลยก็ได้ค่ะ
นำเลยเรา
ไปเลย
<laughs>
ภาพพระบทนี้ก็คือเรื่องราวของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา เกิดขึ้นมาตอนสมัยพระเจ้าศรีสมโศกราชเนี่ยจะสมโภชองค์พระธาตุเป็นทรงลังกาเหมือนปัจจุบันนี้ช่วงก่อนสมโภชเนี่ยมีข่าวคราวว่ามีผ้าผืนหนึ่งที่มาติดที่ชายฝั่งปากพนัง คนปากพนังก็เลยนำไปทูลเกล้า พระองค์ก็เลยให้คนไปซักพอซักเจอเจอเรื่องราวของพุทธประวัติทั้งหมดเลย
มีรายละเอียดอยู่หลายขั้นตอนครับอันดับแรกก็ต้องรู้ว่ามีภาพอะไรบ้างที่เป็นประกอบก็คือพุทธประวัติทั้งหมด แล้วก็ไปเลือกภาพมาจาก ที่ต่างๆ ให้เด็กนักเรียนได้ศึกษาความรู้ แล้วก็มาร่างภาพ พอร่างเสร็จก็มาลงสีครับ เดี๋ยวจะให้ทดลองได้วาดภาพกัน
ที่เมืองนครศรีธรรมราชจะมีประเพณีแห่ผ้าขึ้นห่มองค์พระธาตุปีละสองหน คือในวันมาฆบูชาและวิสาขบูชา ผ้ายาวๆนี้แหละที่เรียกว่าผ้าพระบท จะเขียนเรื่องราวพุทธประวัติถวายเป็นพุทธบูชา การได้มาเขียนผ้าพระบทร่วมกับชาวนครศรีธรรมราช ถือเป็นสุดยอดงานบุญอีกหนึ่งในชีวิตโซบีเลยนะเนี่ย รู้สึกว่ามันเป็นสิริมงคลกับชีวิตของพวกเรามากเลยค่ะ
ต่อจากนี้มีแต่ความเจริญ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 
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับท่านอาจารย์และท่านนายกครับ
ค่ะเดี๋ยวเราไปที่ไหนกันต่อดีพี่เฟน
ตามมาแล้วกัน
อ่ะไปแล้วนำไปเลย
ที่เด็ดมีอีกเยอะ
ไปแล้วต้องขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
พลาดไม่ได้นะเนี่ยถ้ามาที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเราบ้านศิลปินแห่งชาติของอาจารย์สุชาติทรัพย์สิน อาอาจารย์อยู่พอดีเลยอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องมาเที่ยวครับนี่อาจารย์ ทายาทผู้สืบสานมรดกทางภูมิปัญญาวัฒนธรรมให้อาจารย์อธิบายดีกว่า
ตอนนี้กำลังทำรูปหนังใหญ่ รูปหนุมานอยู่นะครับ
อืม
หนังตะลุงคือรูปหนังตัวนี้ทุกคนรู้จักคือไอ้เท่งคือตัวตลก
เท่งนี่เองนี่แบบนองนิ่งนองเลย
นิยามของ หนังตะลุงก็คืออย่างน้อยๆต้องขยับปากได้แขนขาได้นะครับส่วนหนังใหญ่เนี่ยเคลื่อนไหวไม่ได้ต้องใช้คนเชิดเชิดหนึ่งคนต่อหนึ่งตัวนะครับ
ต่างกันแบบนี้นี่เอง
ครับสำหรับการการแกะสลักนะครับทั้งหนังใหญ่หนังตะลุงใช้เครื่องมือเดียวกันก็คือตัวตุ๊ตู่นะครับตาม
ขอดูหน่อยค่ะ
ตัวตุ๊
ตุ๊ตู่
ก็มีมีดแกะสลักแกะให้เป็นชิ้นงานออกมานะครับ
ขอสวีลองตอกได้ไหมคะ
ได้ได้ได้ครับครับเดี๋ยวการจับตัว
แล้วจะโชว์แล้ว
ต่ำๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
เอาเป็นหนังให้จอยเป็นรูก่อนนะครับตอก พยายามตอกข้างเดียวให้ขาด หนังมันเหนียวหน่อยครับ
หนังเหนียวเหมือนพี่ฟินเลยอ่ะ
อ้าว
โอเค
นี่
เฮ้ยทีเดียวดิ
นี่ไงนี่ไง
เออทำงานที่นี่เลยไหม
ดูเลยมาฝึกสักหนึ่งร้อยชั่วโมงนะครับตามหลักสูตรที่กำหนดไว้ก็จะเป็นช่างแกะหนัง
หนึ่งร้อยชั่วโมงนี่ถือว่าได้แล้วใช่ไหมคะแล้วนอกจากมีตอกหนังเนี่ยที่นี่ยังมีอะไรอีกบ้างคะ
ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็เราจะทำเป็นฐานมีสามฐานนะครับฐานของการแกะสลักหนังตะลุงฐานของการแสดงหนังตะลุงแล้วก็ฐานของพิพิธภัณฑ์หนังตะลุงเดี๋ยวจะไปดู พิพิธภัณฑ์กันไปดูการแสดงหนังตะลุงกัน
เราจะได้ดูทั้งหมดนี้เลยใช่ไหมคะ
ครับมาที่นี่ต้องได้ดูครับ
ดูให้ครบเลยไปเลยค่ะ
โอเคครับ โอเคครับ
ไม่ต้องการไกด์คนนี้ใช่ไหม
มาเร็วสิ
โอเคไปไปด้วยกัน
เราเกิดเป็นพระยาทำใจลูกนายเป็นแทน
มาถึงหน้าโรงหนังปุ๊บก็ดูว่าตัวละครข้างหน้าจอคือตัวอะไร
ครับ
เป็นตัวตลกไหมหรือว่าพระเอกนางเอกที่หน้านี่คือตาคุณตากับหลานสาวนะครับกำลังคุยกันเรื่องการสอนการครองตนการเลือกคู่ครองเวลาคนมาฝึกที่นี่พ่อรุ่นพ่อก็จะสอนฝึกลีลาการเชิดเชิดรูปว่าสวยอ่อนช้อยยังไง
อ่า อ่า อืม อืม
อืมพ่อลูกก็สอนกันเองได้ใช่ไหมคะ
ครับพ่อสอนแล้วก็สอนการขับบทกลอน
อือหือ
เสียงดีไม่ดีเป็นอย่างไรมีหางเสียงไหมมีการเอื้อนไหม
อืม
แล้วก็ฝึกการเจรจาที่สำคัญคือเรียนเสียงตัวตลก
อ่า
ตัวตลกทุกตัวเสียงจะต้องเหมือนกันทุกคณะเช่นไอ้เท่งวัดดีหนองเซา อีกคณะหนึ่งก็วัดดีหนองเซาคือทุกคณะต้องเสียงเดียวกันหมดเลย
ต้องเหมือน
หนังตะลุงมีอยู่ในหลายภูมิภาคในประเทศไทยวายังกูเละนะครับนิยมเล่นกันในแถบสามจังหวัดชายแดนใต้
มีตัวอะไรบ้างอะคะ
มีตัวเสนาบดีนะครับตัวตัวนางตัวตลกของมุสลิมมีบอยอซามะ
อ
คนใต้ก็หนังตะลุงภาคใต้ตอนบนก็มีไอ้เท่งไอ้ทองไอ้แก้วไอ้หนูนุ้ยของเขามีบอยอซามะ
ื ม อ๋อ
สะอี
จริงแล้วเนี่ยโซบีได้ยินชื่อหนังสุชาติทรัพย์สินมาตั้งนานมากแล้วนะคะแล้วก็อ่านมาก็เยอะแต่ว่ามันก็ไม่เท่าที่เรามาดูด้วยตาของเรา
ครับ
ใช่
เองเนาะ ไปไหนต่อคะ
อ่างั้น พี่จะพาไป ไปไปไปมัสยิด
มัสยิดไปเลย
เออ เออชวนอาจารย์อ่าแน่นอนขอบคุณอาจารย์มากครับ
ครับ ครับ
ขอบคุณคะ
เดินทางด้วยความปลอด่ภัยบารมีพระธาตุนครคุ้มครองกันด้วยความปลอดภัยนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ ที่ภาคใต้ของเราเนี่ยนอกจากจะมีวัดที่สำคัญแล้วอะ Nakhon Si Thammarat ของเราก็ยังมีมัสยิดที่สำคัญด้วยเหรอคะ
เอาสำคัญสิเพราะเกี่ยวเนื่องในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า เมื่อก่อนเนี้ยตรงเนี้ย เป็นวัดนะ
จริงเหรอคะอาจารย์
ครับ
เดิมทีเดียวเป็นวัดวัดท่าช้างวัดร้างนะฮะ
ค่ะ
เราสร้างมัสยิดกันตรงนี้
ครับ
และต่อมามีกฎหมายให้จดทะเบียนมัสยิดให้ถูกต้องตามกฎหมายปรากฏว่าเราจดไม่ได้เพราะเราไม่มีที่ดินเป็นของตัวเองเราสร้างในวัดครับ
อ๋อ
เราเป็นทุกข์กันอยู่ตั้ง เจ็ดแปด ปีสุดท้ายก็นึกถึงว่าที่พึ่งสุดท้ายของเราคือ
ครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
อ๋อ
เราก็เลยทำหนังสือผ่านไปยังสำนักพระราชวังไปถึงพระองค์ท่าน
ครับ
ค่ะ
และสุดท้ายพระองค์ก็พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์
ครับ
มาให้เพื่อไปทำผาติกรรมชดใช้กับกรมศาสนาครับ
อ๋อ
หลังจากนั้นเราก็จดทะเบียนมัสยิดได้ครับ
ก็เป็นมัสยิดที่สวยงามจนถึงทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ครับผมครับตรงนั้นเขาเรียกกันว่ามิมบัตนะครับมิมบัตถ้าเปรียบกับศาสนาพุทธก็คือ ธรรมาสน์นะครับมิมบัตนี้เป็นที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเคยประทับนั่งนะครับ
อ่า โอ้ นี่ก็ใกล้เวลาละหมาดแล้วมั้งครับ
ครับ
เดี๋ยวขอลาอาจารย์ตรงนี้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ครับครับ ขอสัมภาษณ์โซบีหน่อยสิว่าทำไมโซบีถึงอยากมาเที่ยวปากพนังเนี่ย
ก็เพราะว่าโซบีเนี่ยเป็นคนประเภทที่ว่าถ้าจะทำอะไรต้องทำให้สุดค่ะ
โอ้ นี่มันแนวเด็กเนิร์ดนี่หว่า
ใช่ทำนองนั้นแหละค่ะ รู้มาว่าที่นี่เนี่ยมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์ มีคอนโดนกนางแอ่น มีตลาดร้อยปี ก็เลยทำให้โซบีตัดสินใจมาที่นี่ค่ะ
ข้อมูลแน่นมากเลยนะ
ก็หาข้อมูลมาไง
เนี่ยคือขอต้อนรับสู่ปากพนังฝั่งตะวันออกเลยครับ นี่ถึงแล้ว ตลาดร้อยปีเมืองปากพนัง ไปตลาดเนี้ย อายุร้อยกว่าปีแล้วนะ เขาจะเปิดตั้งแต่เช้าจนบ่ายจนสายจนเย็นนั่นแหละมีพวกปูปลากุ้งหอยสดๆจากทะเลมาจำหน่ายนี่ครับ บ้านหลังแรกของนกนางแอ่นตัวจริง นี่ดู
พี่เฟซผมเพิ่งรู้เลยเนี่ยนี่บ้านหลังแรกเลย
ใช่แป๊บนึงไฟแดงหยุด
ฮะ
เอาไฟเขียวไป เจมส์บอนด์เคยมาที่นี่แล้วเนี่ย
ไม่ใช่ละ
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ไม่เกี่ยว
นะ ตลอดไหมไฟเขียวแล้วไป
มั่วตลอดเลย ไม่อยากจะเชื่ออะไรแล้วเนี่ย
อ้าวเกือบเลย นี่ร้านดังของที่นี่ รังนกปากพนัง
อ๋อ
เคยมาป่ะ
ยังไม่เคยมาเลย
ไม่เคยมาเหมือนกัน
ไม่เคยค่ะครั้งแรก
ถ้าไม่เคย เราเข้าไปดูข้างในกันไหม อ่า ชิม
นี่เราเข้าไปได้เลยใช่ป่ะ
เพราะว่าใครมาที่เนี่ยไม่เคยพลาดสวัสดีครับ
สวัสดีเอ้าคุณพินสบายดีเหรอ
สวัสดี
ดีครับดีครับ
อ่า
รังนกที่นี่เป็นรังนกแห่งแรกในประเทศไทยมีประมาณเจ็ดสิบปีแล้วนะครับอยู่ตรงไฟแดงตรงนี้นะครับก็เล่ากันว่ามันมาคู่หนึ่ง นะตัวผู้กับตัวเมียแล้วก็ผสมพันธุ์กันแล้วก็ขยายพันธุ์กัน จนจนเต็ม นะแล้วผมก็ทำเป็นธุรกิจต่อหลังเนี่ยนะทำเป็นธุรกิจเปิดร้านขายรังนกทำรังนกบรรจุขวด นะครับขายดิบๆขายสดมีทุกอย่าง
เออนั่นดิบมันเป็นยังไงสุกมันเป็นยังไง
แบบนี้อันนี้ดิบๆนะเก็บเก็บมาดิบๆเก็บถึงก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อ่าเนี่ยจะเป็นแบบนี้
แบบนี้เลยเหรอคะอันนี้
ก็
อยาก
กิน
กินไหมล่ะ
กินสับๆนิดๆอ่าสับๆนิดๆครับไอ้นี่ดำๆนี่คือขนของมัน
นิดๆ
ขน
นะขนของมันคืออันนี้ดิบๆเก็บมาใหม่ๆแล้วเวลาเราจะเอาไปปรุงเราก็ต้องไปทำความสะอาดทำทำความสะอาดแล้วก็จะเป็นแบบนี้
ตัวรังมันคือมาจากน้ำลายของมัน
น้ำลายครับใช่ครับอ่าน้ำลาย
แล้วราคามันต่างกันไหมคะ
ถ้ารังโตๆแบบนี้นะครับอันนี้กิโลละสามหมื่นกว่าบาท นะไม่แพงนะไม่แพง
แต่กิโลนึงมันคงเยอะมาก
กิโลนึง
นี่อันนี้เท่าไหร่
ประมาณร้อยร้อยร้อยรังถึงร้อยสิบรังอันนี้ถุงนี้หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
ครับ
สามหมื่นบาท
สามหมื่นเศษเศษ นี่นี่รังนกแท้ๆนะจากปากพนัง เชิญครับเชิญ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 
นี่นี่ โอ้โห
ขอชิมเลยนะค
อ่
อ่
ะ
านี่แหละรังนก
า อื
เป็นไง
ม
เป็นไง
ละมุนมากค่ะ
รสชาติเป็นไงบ้างอ่ะ
อืม ไม่คิดเลยว่าชีวิตนี้จะได้กินแบบนี้
โอ
โอ้โห้ โอ้โห
อร่อยแบบลื่น
นี่แหละของแท้ครับของแท้ไปเจอที่อื่นอาจจะไม่แท้ก็ได้นะครับ
อืม อืมกินแล้วอยากจะดูนกอะฮะ
ได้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 
ครับพี่ช่วยพาไปดูคอนโดนกนางแอ่นหน่อยได้ป่ะครับ
ครับมาแล้วต้องมากินให้ถึงที่ดูให้ถึงที่ได้เลยครับเชิญเลยครับ
ครับขอบคุณเออ
ไปเลยค่ะเราจะได้ดูคอนโดนกแล้ว
เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรังมันใช่ไหม รังนกทำอยู่ นกชอบมืดมืดชื้นชื้นร้อนร้อนนิดนิด มันเป็นธรรมชาติที่ในถ้ำอะไรแบบนี้แหละครับมีนาเมษาช่วงนั้นแหละนกจะเยอะเริ่มอากาศร้อนนกจะเริ่มกลับมาครับ ตอนนี้นกหายไป เพราะว่าฝนตกนกหากินลำบาก
ผมก็รบกวนพี่แค่นี้แล้วกันนะครับแบบแค่นี้ก็เกรงใจมากแล้วนะ
โอ้ ครับไม่เป็นไรมาแล้วก็ให้คุ้มค่าดูให้เต็มอิ่มนะ
อ๋อครับขอบคุณมากครับอ่างั้นพี่นำ
ครับ ครับ
เรากลับก็ได้นะเราไปไม่ค่อยถูกเออเรา
ครับครับ
เพราะว่ามันมืดมาก
เดี๋ยวเราไม่มีแผนที่
เหมือนเราหลงอยู่ในคอนโด
หลง
โอ้ยสนุกมาก
โอ้โห ขอบคุณพี่ชะลอมากครับก็ถือโอกาสลาพี่ชะลอกับพี่นุชตอนนี้เลยนะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
มากครับ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ไปทางไหนคะพี่ฟิน
นู่นเลยครับ
ไป น้องหุยจ๊ะจากตรงนี้ไปโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริไกลไหมอ่ะ
ถ้าจากตรงนี้บอกเลยว่าไม่ไกลเลยค่ะ พูดถึงโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าใช่ไหมคะหุยอยากไปมากๆเลยได้ยินว่ามีตั้ง สี่พัน กว่าโครงการแน่
ใช่อยากไปจริงเหรอ
จริงค่ะ
ถ้าอยากไปก็ไปได้เลยนะเพราะว่าที่เพชรบุรีเนี่ยก็มีที่น่าเที่ยวเยอะมาก
อืม
โครงการช่างหัวมันอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็น่าไปนะแต่ว่าพี่ขออย่างหนึ่งได้ปะ
ค่ะ
ไปคนเดียวนะ อ้าวพี่ฟินอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอคะ
ไปละ
อ้าวเอ้ยเดี๋ยวนี้กลับมาก่อนแหมคนแก่ขี้น้อยใจไม่ได้ อืมสดชื่นจัง
เนี่ย พื้นที่โล่งสบายลมเย็นใช่ไหมแถวเนี้ยเออ
โปร่งมากเลยค่ะที่นี่
เออ
สบายตัวมากเลยมีลมพัด
เออก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอันหนึ่งแต่เมื่อก่อนเนี้ยการจัดการน้ำแถวเนี้ยนะไม่ได้ดีเท่าอย่างนี้หรอกแต่ว่าตั้งแต่มีโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ย ทุกอย่างดีขึ้นเยอะ
อืมแล้วมันดีขึ้นมาได้ยังไงอะคะพี่ฟิน
เออ ดีขึ้นมาได้เพราะมันมีโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง
แล้วมันดีขึ้นมาได้ไง
มัน เออเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพี่พาไปหาคนที่เขารู้ดีกว่าพี่ดีกว่า
แล้วก็ทำเป็นเหมือนว่ารู้
คือคือพี่พี่รู้ดีแต่แต่เข้าใจไหมมีคนรู้ดีกว่าพี่เข้าใจไหมเออ
ถ้าพูดอย่างนี้ตั้งแต่แรกก็เข้าใจแล้วแหละ
เนี่ยเห็นไหมเรามาอยู่มุมเนี้ยเห็นประตูน้ำกว้าง วิวสวยอ่าเนี่ยเห็นไหมพี่ผู้เชี่ยวชาญที่นี่พี่ เอาพี่ดา มายังไงเงียบๆตกใจหมดเลยสวยขึ้นเยอะนะพี่อ่าครับ
สวัสดีค่ะพี่ดา
ใช่อยากรู้อะไรถามพี่ดาเลย
ค่ะความสวยงามที่เห็นอยู่นี้นะคะเกิดจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าที่พระองค์ท่านได้แก้ปัญหาการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังก็คือแก้ปัญหาสีน้ำสามรส สีน้ำก็คือว่าน้ำจืด น้ำเค็มน้ำแล้งน้ำท่วม สามรสก็คือน้ำจืดน้ำเค็มแล้วก็น้ำเปรี้ยวในอดีตเนี่ยพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังเนี่ยเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าที่ Nakhon Si Thamracha คราวหน้ามีน้ำหลากมาอีกก็จะสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะถ้าฤดูน้ำหลากเนี่ยประตูระบายน้ำอุทกวิภาคประสิทธิ์อันนี้ค่ะก็จะระบายน้ำลงสู่ทะเลได้รวดเร็วยิ่งขึ้น
ถ้าเกิดว่าคราวหน้าเนี่ยมีงานแห่ผ้าขึ้นธาตุอีกโซบีก็เก็บกระเป๋ามาเที่ยวได้อีกใช่ไหม
ใช่ค่ะนอกจากวัฒนธรรมประเพณีแล้วนะคะที่นี่หาดขนอมยังเป็นหาดที่บริสุทธิ์สะอาดแล้วก็มีเจ้าโลมาสีชมพูคอยต้อนรับ
โลมาชมพู
นอกนั้นนะคะยังสามารถเรียนรู้เรื่องของแพนเค้กร็อกหรือว่าหินพับผ้า
ค่ะ
ซึ่งมีแค่สองแห่งในโลกอายุ สองร้อยหกสิบ ล้านปีถ้าเบื่อทะเลแล้วเราก็หันไปเที่ยวภูเขานะคะ ซึ่งเป็นจุดที่อากาศดีที่สุดในประเทศไทยเลยที่หมู่บ้านคีรีวงศ์อำเภอลานสกา
ที่ที่พี่ดาพูดมาน่าสนใจทั้งนั้นเลย
แล้วอย่าลืมมาเที่ยวนะคะ
มาแน่นอนค่ะพี่ดา
เป็นยังไงบ้างฝีมือ มัคคุเทศก์นำเที่ยวของพี่ฟลิน
โห สุดยอดค่ะ
นี่พี่โซบียังเที่ยวไม่หมดเลยนะคะถ้ามาคราวหน้าเนี่ยหุยจะพาไปเที่ยวแหลมตะลุมพุกค่ะ
แหลมตะลุมพุก แหลมยาวรูปพระจันทร์เสี้ยวใช่ปะ
ใช่แล้วล่ะค่ะที่สำคัญให้ที่นู่นเนี่ยอาหารทะเลตากแห้งขายเยอะแยะมาก
เอาของกินมาเลยแล้วนะ
ก็อย่างที่พี่ดาบอกกันแหละว่า Nakhon Si Thamracha เนี่ยยังมีที่เที่ยวอีกเยอะแยะถ้าวันหลังน้องโซบีจะมานะไลน์มาบอกพี่เดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยว วาย จ้า
โดนละ
จ้าเสร็จแล้วจ้ากลับแล้วจ้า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 
ไปแล้วเหรอพี่ฟิน
ไปไปไปเลย
โทรมามั่งเชียร์ ฮัลโหลมีอะไร
ฮัลโหลสบีจะกลับหรือยัง
ยังไม่กลับอ่ะ
กลับมาได้แล้วครับ
ก็บอกว่ายังไม่กลับยังไงเล่า
แล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวโครงการหลวงนะ
จะพาไปเที่ยวโครงการหลวงเหรอ มันมีตั้งเจ็ดสิบกว่าเส้นทาง สี่พัน กว่าโครงการอ่ะ จะพาไปไหนอ่ะ
เดี๋ยวพาไปหลาย ๆ ที่เลย
ถ้าเกิดว่าใครอยากให้กลับก็มารับสิ
โอเคครับแล้วเดี๋ยวไปรับนะ แล้วเจอกันครับ หายงอนแล้ว
พี่พี่ มีคนฝากทับทิมมาให้
ใครฝากมา
พี่ฟินทับทิมสยาม
ผลไม้อร่อยแห่งนครศรีธรรมราช
เป็นไง หวานใช่ปะล่ะ
หวานไม่เท่าตัวเองหรอก
เอ้ย พี่พี่กิ้วกิ้ว เฮ้ยเจ๋ง พี่ฟินไลน์มา
ตอบเลยตอบเลย
ขอบคุณพี่ฟินสำหรับส้มโอ ทับทิมสยาม อร่อยไม่เหมือนใครเลยจริงๆ นี่แน่ ผู้หญิงถ้าอยากมีชีวิตชีวา อย่าหยุดเที่ยวนะคะ